พี่อิ่มบุญลองเขียนคำศัพท์ให้ป๊าป๊าดูหน่อยสักห้าคำนะ คำแรก honey ที่แปลว่าน้ำผึ้ง มาดูกันครับว่าน้องอิ่มบุญจะเขียนได้ไหม honey ไหน
HONEY.
ถูกต้องอ่ะต่อไป hammer ที่แปลว่าค้อน
HAMMER.
ถูกต้อง ต่อไปคำว่า heart หัวใจ
HEART.
เก่งมาก ถูกต้อง ต่อไปคำว่า hug แปลว่ากอด
HUG.
เก่งมาก ต่อไปคำว่า house บ้าน
โอเค
เก่งมาก ถูกต้องค่ะ ตบมือกับตัวเองหน่อย เดี๋ยวเพิ่มสักห้าคำนะ มาดูซิว่าจะได้ไหมอ้าวคำว่า glass ที่แปลว่า แก้วหรือกระจก
อื แกะอะไรล่ะ อย่าไปแกะเป็นลายหมดแล้วอืม
GLASS.
ต้องไปแกะมันลูกด่างแล้ว
โอเคถูกต้อง ติ๊กถูกด้วย
ค่ะ
ต่อไปคำว่า giraffe
มันเป็นด่างหมดแล้วลูกมันไม่สวยนะลูกมันเป็นจุดจุดจุด
GIRAFFE.
เก่งมากอ่ะต่อไปคำว่า garden สวน
ใช่เหรอ
garden สวน
แค่ GARD แล้วก็มันหนึ่ง E แล้วก็ N
ถูกต้อง ต่อไป
GARDEN.
โอเค โอเค ต่อไปคำว่า gun ปืน
อืม
GUN กันปืน
โอเค ต่อไปคำว่า globe ที่แปลว่าลูกโลก
ลูกโลก GLOBE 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 ลูกโลก
เก่งมากตบมือกับตัวเองหน่อย